สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา Siam บรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับประจำวันที่ 4 พฤษภาคม 2565 พี่น้องครับเรายังคงจำเป็นต้องช่วยกันลดการระบาดของโควิดนะครับทำได้ไม่ยากครับอย่างแรกคือการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าถ้าใช้หน้ากากอนามัยชั้นในหน้ากากผ้าชั้นนอกที่กระชับกับใบหน้าจะช่วยป้องกันได้ดีขึ้นนะครับทำร่วมกับการเว้นระยะห่าง 1-2 เมตรถ้าท่านจะไปพบปะผู้คนผู้ใดก็แล้วแต่ครับ แล้วก็ที่สำคัญครับฉีดวัคซีนให้ครบถึงเข็มกระตุ้นเข็มที่3นะครับจะช่วยลดการเสียชีวิตและการป่วยหนักได้เป็นอย่างดีครับมาดูวันนี้นะครับ วันนี้เรามีผู้ที่ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้น 9,288 รายครับเป็นผู้ติดเชื้อในประเทศ 9,234 รายจากต่างประเทศ 20 รายจากเรือนจำ 34 รายครับทำให้เรามีผู้ที่ติดเชื้อสะสมทั้งสิ้นนะครับ 4,290,824 รายครับ วันนี้เรามีผู้เสียชีวิต 82 คนครับแล้วก็ยังมีอีก 18,654 รายอยู่ในกระบวนการรักษาพยาบาลนะครับ โดยมี 76,000 กว่ารายอยู่ในโรงพยาบาลสนามใน Hospital ใน Home Isolation ใน Community Isolation นะครับแล้วก็มีอีก 32,000 กว่ารายอยู่ในโรงพยาบาลครับ มาดูต่อนะครับผู้ที่เสียชีวิตในวันนี้ครับทั้ง84ทั้ง82 คนในวันนี้ครับพบว่าเป็นชาย 43 รายหญิง 39 รายนะครับอายุตั้งแต่ 1 ขวบถึง 100 ปีครับแล้วก็เป็นที่ยืนยันกันทุกครั้งนะครับผู้สูงอายุครับจะเสียชีวิตมากที่สุดเที่ยวนี้ 60 ปีขึ้นไปเสียชีวิตถึง 75% นะครับถ้าน้อยกว่า 60 ปีครับแต่มีโรคเรื้อรังเสียชีวิตมากถึง 23% ถ้าไม่มีโรคเรื้อรังเสียชีวิตน้อยครับเพียง 2% ครับนะครับ โรคเรื้อรังที่สำคัญนะครับโรคมะเร็งโรคไตโรคอ้วนโรคหลอดเลือดสมองโรคหัวใจแล้วก็ติดเตียงครับมาดูนะครับว่าผู้เสียชีวิตในจังหวัดต่างๆเป็นอย่างไรนะครับ เราพบว่ากรุงเทพมหานครมีผู้เสียชีวิต 6 รายครับปริมณฑล 8 รายภาคตะวันออกเฉียงเหนือมี 27 รายนะครับภาคเหนือมี 16 รายภาคใต้น้อยครับมี 2 ราย ภาคกลางบวกภาคตะวันออกมี 23 รายครับ ก็มีมากที่สุดคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ มาดูต่อครับมาดูผู้ที่ติดเชื้อรายวันออกก่อนไปถึงตรงนั้นนะครับมาดูอีกสักนิดหนึ่งครับว่า ผู้ที่เสียชีวิตทั้ง 82 คนในวันนี้นะครับเราพบว่าเป็นกลุ่มเปราะบางคือผู้ที่สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรัง 7 โรคนะครับแล้วก็สตรีตั้งครรภ์นะครับจาก 82 คนเสียชีวิตวันนี้มีกลุ่มเปราะบางถึง 80 คนด้วยกันนะครับแล้วก็ในจำนวน 82 คนนี้มีฉีดวัคซีนไม่ครบ 3 เข็มถึง 72 คนครับเพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนให้ครบถึง 3 เข็มมีความสำคัญมากครับนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับช่วยกันนะครับช่วยกันพาไปฉีดวัคซีนกันให้ครบครับจะได้ป้องกันการเสียชีวิตจะได้ไม่มีตัวเลขผู้เสียชีวิตได้เลยครับนะครับ มาดูต่อครับ การระบาดในระดับโลกในวันนี้นะครับได้ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ แทบทุกประเทศครับลดลงนะครับมาดูในแผนที่ครับเราจะเห็นว่าการระบาดยังคงจุกตัวมีการระบาดมากโดยในแผนที่จะเห็นเป็นสีเข้มนะครับ อยู่ในยุโรปเป็นส่วนใหญ่ครับแล้วก็กระจายออกนะครับไปอยู่ในเอเชียบ้างในออสเตรเลียในอเมริกาใต้ในทวีปอเมริกาเหนือนะครับเราจะเห็นชัดเจนเลยครับว่า ทวีปอเมริกาใต้ทวีปแอฟริกาและทวีปเอเชียส่วนใหญ่นะครับการระบาดได้ควบคุมได้แล้วก็ลดลงเป็นอย่างมากเป็นอย่างดีครับยังคงมีอยู่เพียงไม่กี่ประเทศที่มีการระบาดมากนะครับมาดูครับ10ประเทศแรกที่มีผู้ที่ติดเชื้อรายวันมากที่สุดนะครับปรากฏว่ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอครับวันนี้เยอรมนีมาเป็นอันดับที่1นะครับซึ่งมีผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้นถึง 150,000 รายนะครับเกาหลีใต้ลงมาเป็นอันดับที่5ครับมีผู้ติดเชื้อเหลือ 50,000 รายนะครับไต้หวันครับกลับกลายเป็นประเทศที่เดิมมีการระบาดน้อยมากๆก็ได้มาเป็นอันดับที่8นะครับโดยวันนี้มีผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้น 23,000 กว่ารายครับประเทศไทยได้หลุดจาก10อันดับแรกลงไปแล้วนะครับไปอยู่อันดับที่11ครับนะครับส่วน ในเอเชียจึงเหลือแต่เพียงเกาหลีใต้ญี่ปุ่นแล้วก็ไต้หวันนะครับ แล้วก็แน่นอนครับก็สลับด้วยประเทศในยุโรปออสเตรเลียสหรัฐแล้วก็นิวซีแลนด์นะครับ ทีนี้มาดูกันต่อนะครับว่าการระบาดของประเทศไทยเราเป็นอย่างไรนะครับการระบาดของประเทศไทยเรานะครับเที่ยวนี้เป็นการระบาดของสายพันธุ์โอมิครอนนะครับเที่ยวที่แล้วเดลต้านะครับโดยปกติแล้วสายพันธุ์โอมิครอนนี้เนี่ยจะมีการระบาดในจำนวนผู้ติดเชื้อซึ่งสูงกว่า เดลต้านะครับทุกชาติเป็นอย่างนี้ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลายประเทศเลยครับสูงมากกว่ากันเยอะนะครับแต่ปรากฏว่าประเทศไทยเราใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็แต่ว่ามีข้อดีที่ว่า เราติดต่อเราขึ้นช้าและลงช้านะครับผู้เสียชีวิตก็มีไม่มากนะครับเทียบกันแล้วเที่ยวนี้ผู้เสียชีวิตจากสายพันธุ์โอมิครอนมีน้อยกว่าเยอะครับนะครับแล้วเราประเทศไทยนะครับได้ผ่านจุดสูงสุดมาแล้วซึ่งจุดสูงสุดจะอยู่ประมาณต้นเดือนเมษายนนี้เองครับนะครับก็มีการ รายงาน ของ World Meter ที่ได้ทำค่าเฉลี่ย7วันของผู้ที่ติดเชื้อยืนยันนะครับก็ได้พบว่าวันนี้เราอยู่ในขาลงเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จุดสูงสุดอยู่ประมาณต้นเดือนเมษายนครับ ทางกรมควบคุมโรคก็ได้ทำอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งเป็นการเฉลี่ยผู้ติดเชื้อรายวัน14วันครับทำใน2สัปดาห์ก็เห็นว่าอยู่ในขาลงเช่นเดียวกันนะครับแต่เป็นกราฟที่ต่างกันนะครับของกรมควบคุมโรคก็เป็นกราฟเส้นตรงลงมาเอียงค่อยๆเอียงลาดลงมานะครับส่วนการเสียชีวิตนะครับการเสียชีวิตเที่ยวนี้เรียนให้ทราบแล้วเรามีผู้ที่เสียชีวิตน้อยลงกว่าสายพันธุ์เดลต้าเยอะนะครับโดยวันนี้ครับผู้เสียชีวิตเรียนให้ทราบแล้ววันนี้มีจำนวนเพียง82คนเท่านั้นนะครับซึ่งเราได้เปลี่ยนแปลงวิธีการ รายงานผู้ที่เสียชีวิตใหม่โดยเอายอดผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด ล้วนๆนะครับไม่ร่วมกับที่มี ผู้ที่เป็นโรคอื่นแล้วก็เจอโควิดแล้วก็เสียชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับจากลักษณะของกราฟกรมควบคุมโรคนะครับที่ได้ดูค่าเฉลี่ยผู้ที่เสียชีวิตในระยะ2สัปดาห์นี้นะครับค่าเฉลี่ย14วันครับก็ได้เห็นว่าเป็นเส้นโค้งน้อยๆนะครับแล้วก็ลาดลงมาในตอนปลายนะครับก็คืออยู่ในขาลงนะครับชัดเจนครับขาลงชัดเจนนะครับส่วนของ Worldometer ที่ได้ทำค่าเฉลี่ย7วันครับแล้วก็เรายังคงเห็นนะครับว่า เมื่อไม่นานมานี้ครับมีกำลังอยู่ในระยะอยู่ในขาขึ้นนะครับแต่ใน2วันนี้ครับได้ลงมาแล้วนะครับได้เห็นภาพชัดเจนครับว่าผ่านจุดสูงสุดมาแล้วและลงมาในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ยืนยันครับว่าขณะนี้อันดับที่1ประเทศไทยอยู่ในขาลงผ่านจุดสูงสุดมาแล้วแล้วก็2การผู้ที่เสียชีวิตก็อยู่ในขาลงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นติดตามกันต่อไปครับนะครับตอนนี้มาดูครับมาดู การระบาดในรายวันนะครับ ในวันนี้ของประเทศเรานะครับ ในวันนี้เนี่ยการระบาดนะครับดูจากการติดเชื้อยืนยันคือตรวจ RT-PCR นะครับได้ลดลงครับจากเมื่อวานนี้ 9,700 กว่ารายนะครับซึ่งเราได้ลดลงอยู่ในระดับต่ำกว่าหมื่นมาเป็นวันที่3แล้วนะครับ เมื่อวานนี้ 9,721 รายวันนี้ลดลงมาเหลือ 9,288 รายนะครับ จะมีการตรวจอีกอันนึงครับคือตรวจ ATK นะครับ ATK ในประเทศไทยเรานะครับ ถ้าเรามีตรวจ ATK เป็นผลบวกก็ไม่ต้องยืนยันโดย RT-PCR ครับก็จะเข้าสู่กระบวนการรักษาพยาบาลเลยนะครับในวันนี้ครับค่าของผู้ที่ติดเชื้อเข้าข่ายที่เรียกว่าตรวจ ATK นี้ได้เพิ่มขึ้นเป็น2เท่านะครับจากเมื่อวานนี้ 5,016 รายวันนี้เป็น 10,141 รายครับถ้ารวมตัวเลขทั้ง2ตัวนะครับของ RT-PCR กับ ATK เข้าด้วยกันก็เป็นผลของการระบาดของผู้ที่ติดเชื้อมีอาการในประเทศไทยในรายวันนะครับเราพบว่าวันนี้ได้เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ 14,000 คนนี้เพิ่มเป็น 19,000 กว่าคนครับ แต่ยังไงก็ตามครับก็ติดตามกันต่อนะครับเพราะว่าจากตัวเลขทั้งหมดนี้และจากกราฟที่แสดงให้เห็นนะครับเรากำลังอยู่ในขาลงนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องช่วยกันครับช่วยกันป้องกันและที่สำคัญครับฉีดวัคซีนให้ครบโดยเฉพาะยิ่งผู้ที่มีความเสี่ยงทั้งหลายนะครับ มาดูกันต่อครับมาดูกัน การระบาดในระดับจังหวัดนะครับในระดับจังหวัดก็เป็นตัวเลขที่สวยงามมากครับเพราะแสดงถึงการระบาดที่ลดลงนะครับเป็นอย่างมากเลยครับนะครับในวันนี้นะครับวันนี้เรามีจังหวัดเดียวที่มีการระบาดระดับ 1,000 รายก็คือกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งวันนี้ ได้ลดลงจากเมื่อวานนี้ 3,600 กว่ารายเหลือ 3,061 รายเท่านั้นนะครับ แล้วก็ กรุงเทพมหานครเป็นจังหวัดเดียวครับนะครับจากนั้นนะครับในจังหวัดอื่นๆนะครับจังหวัดอื่นๆนี้จังหวัดระดับที่มีผู้ติดเชื้อระดับ400 500 600 700 800 900 1,000 ถึง 2,000 ไม่มีแล้วนะครับมีสูงสุด ไม่นับ 3,000 ของกรุงเทพมหานครนะครับจังหวัดต่างๆมี300รายเพียง2จังหวัดนะครับ200รายเพียง5จังหวัดนะครับ แล้วก็100รายเพียง15จังหวัด ที่มากที่สุดก็คือจังหวัดที่มีเลข2ตัวครับมีถึง49จังหวัดนะครับแล้วเราก็มีเลข1ตัว4จังหวัดนะครับแล้วก็วันนี้มีเลข0ครับ1จังหวัดครับคือจังหวัดนราธิวาสนะครับไม่มีผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวเลขการระบาดของประเทศไทยดีขึ้นเป็นอย่างมากนะครับถ้านำมา ให้เห็นเป็นรูปแผนที่ประเทศไทยแล้วก็ใส่สีเข้าไปนะครับก็จะเห็นว่าในระดับ7วันระดับ3วันได้ลดลงมาเป็นอย่างดีครับนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราก็ต้องร่วมมือช่วยกันนะครับฉีดวัคซีนให้เต็มที่ครับนะครับทีนี้มาดูครับ การระบาดในกรุงเทพมหานครซึ่งเรามีผู้ติดเชื้อมากถึงระดับเป็นพัน คือ 3,000 กว่ารายนะครับในวันนี้ครับผู้ติดเชื้อรายใหม่ยืนยันนะครับได้ลดลงจาก 3,600 กว่ารายเหลือ 3,000 กว่ารายเท่านั้นนะครับส่วนการเข้าสู่ Home Isolation พวก ผู้ที่ได้ผล ATK เป็นผลบวกก็เข้าสู่ Home Isolation ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องตรวจ RT-PCR เพราะฉะนั้นในวันนี้ครับเรามีผู้ที่เข้าสู่ Home Isolation เพิ่มขึ้นเล็กน้อยใกล้เคียงกับเมื่อวันก่อนต่างกันเพียงไม่ถึง10รายนะครับคือเมื่อวานนี้เข้า Home Isolation 1,565 รายวันนี้ 1,573 รายครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้เลยนะครับว่าการระบาดในกรุงเทพมหานครในวันนี้ได้ลดลงอย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นครับทั้งหมดนี้ทั้งระดับประเทศ และระดับกรุงเทพมหานครนะครับการระบาดได้ลดลงเป็นอย่างดีครับนะครับและที่สำคัญครับเรากำลังจะเปลี่ยนผ่านจากการเป็นโรคระบาดไปสู่การเป็นโรคประจำถิ่นนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องฉีดวัคซีนให้ครบครับแล้วก็เราต้องอยู่กันอย่าง New Normal ซึ่งต้องระวังตัวนะครับเราอาจต้องฉีดวัคซีนเป็นระยะระยะด้วยนะครับแล้วทางกรุงเทพมหานครนะครับ ได้จัดให้ท่านพี่น้องมีความสะดวกในการที่จะเดินไปฉีดวัคซีนได้เลยนะครับที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อแล้วก็ที่โรงพยาบาลอีก11แห่งทั้งหมดของโรงพยาบาลกรุงเทพมหานครนะครับท่านสามารถที่จะเดินเข้าไปฉีดได้เลยแต่ถ้าท่านอยากจะแน่ใจท่านก็นัดซะก่อนก็จะดีนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับปลายเดือนนี้เราจะมีการเลือกตั้งในกรุงเทพมหานครครับกรุงเทพมหานครก็ได้จัดคูหาแยกโซนสำหรับผู้ติดเชื้อโควิดไว้ให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่ติดเชื้อไม่ต้องตกใจครับท่านไปใช้สิทธิ์ได้นะครับแล้วก็เราก็จะกลางเดือนนี้เราก็จะเปิดเรียนนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับผู้ปกครองครับเตรียมเด็กฉีดวัคซีนให้พร้อมนะครับและโรงเรียนก็จะมีมาตรการพร้อมที่จะรับมือที่จะรับเปิดเรียนในห้องเรียนครับซึ่งเราห่างเหินกันมานานถึงปีกว่าๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับสามารถจะสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดได้ว่า ภาพรวมการระบาดของโลกนะครับอยู่ในขาลงอย่างต่อเนื่องครับการเสียชีวิตก็ลดลงเป็นอย่างดีนะครับเนื่องจากสายพันธุ์โอมิครอนนี้เป็นสายพันธุ์ที่มีอาการไม่มากนะครับการเสียชีวิตก็น้อยกว่าสายพันธุ์ก่อนหน้านี้นะครับแต่กลุ่มเปราะบางครับยังคงเสียชีวิตได้นะครับจากสายพันธุ์โอมิครอนเพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้นะครับจึงจำเป็นต้องฉีดวัคซีนให้ครบ อย่างน้อยเข็มที่3เป็นอย่างน้อยนะครับในขณะนี้นะครับก็ยังมีการระบาดอยู่นะครับต้องฉีดนะครับแล้วก็ ถ้ามีการระบาดนะครับมีการเชื้อแบ่งตัวในเซลล์มนุษย์ก็จะมีการกลายพันธุ์เกิดขึ้นได้นะครับแต่การกลายพันธุ์ในระยะหลังๆนี้นะครับเป็นการกลายพันธุ์ที่ทำให้มีการระบาดที่เร็วกว่าเดิมหรือติดต่อง่ายกว่าเดิมนะครับแต่มักจะมีอาการน้อยลงนะครับอย่างที่เห็นปรากฏในวันนี้นะครับเรากำลังจะเดินเข้าสู่ภาวะที่โรคระบาดแห่งนี้มีความรุนแรงลดน้อยลงและจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นนะครับเพราะฉะนั้นครับถึงจะเป็นอย่างนั้นแต่การกลายพันธุ์ก็ยังมีอย่างต่อเนื่องนะครับก็จะทำให้วัคซีนที่เคยใช้ลดประสิทธิภาพลงนะครับเช่นสายพันธุ์โอมิครอนนี้นะครับขณะนี้ครับจึงจำเป็นต้องฉีดวัคซีนถึง3เข็ม แทนที่จะฉีดแค่2เข็มจึงจะป้องกันได้นะครับเพราะฉะนั้นฉีด3เข็มแล้วเมื่อเวลาผ่านไปนะครับภูมิต้านทานก็จะลดลงอีกก็จะมีความจำเป็นที่ต้องฉีดกระตุ้นได้อีกนะครับโดยเป็นเข็มที่4และเข็มถัดๆไปนะครับในอนาคตครับจะมีวัคซีนที่มีเชื้อหลายสายพันธุ์อยู่ในตัวเดียวกันนะครับจะช่วยป้องกันได้ดีขึ้นครับ การระบาดในโลกนะครับยังคงกระจุกตัวในทวีปยุโรปเป็นส่วนใหญ่นะครับและการกระจายออกไปนะครับในทวีปอื่นก็มีเอเชียออสเตรเลียอเมริกาเหนือนะครับ ส่วนทวีปแอฟริกาอเมริกาใต้และส่วนใหญ่ในเอเชียครับมีการระบาดลดลงเป็นอย่างดีนะครับเนื่องจากโอมิครอนนี้นะครับมีอาการไม่มากขณะนี้ทั่วโลกมีการผ่อนคลายเกือบทุกประเทศนะครับยกเว้นจีนประเทศเดียวครับซึ่งยังคงใช้นโยบายเข้มข้นซึ่งเรียกว่าโควิดเป็นศูนย์นะครับสำหรับประเทศไทยเรานะครับเดือนนี้ครับได้มีการผ่อนปรนผู้เดินทางเข้าประเทศเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็มีผู้เดินทางจากต่างประเทศเข้ามาเมืองไทยเป็นจำนวนมากครับเพราะฉะนั้นพี่น้องในประเทศจำเป็นต้องไม่ประมาทนะครับต้องฉีดวัคซีนให้ครบด้วยนะครับทั้งเข็มกระตุ้นนะครับโดยเฉพาะกลุ่มผู้เปราะบางครับนะครับ ใน10อันดับของประเทศที่มีผู้ติดเชื้อใหม่รายวันของโลกนะครับยังคงมีการแกว่งตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอในวันนี้นะครับเยอรมันครับเป็นอันดับที่1กลับเพิ่มขึ้นมาถึง 150,000 รายนะครับส่วนเกาหลีใต้อยู่ในอันดับเดิมครับคือที่5มีผู้ติดเชื้อใหม่ระดับเพียง 50,000 รายเท่านั้นนะครับไต้หวันครับกลับกลายเป็นประเทศที่มีการติดเชื้ออย่างรวดเร็วนะครับยอดผู้ติดเชื้อจึงสูงขึ้นมาอยู่อันดับที่8นะครับซึ่งแต่เดิมไต้หวันมีการติดเชื้อน้อยมากครับเพียงระดับเลข2ตัวเท่านั้นหรือระดับ1ราย 2-3 รายนะครับขณะนี้นะครับวันนี้มีถึง 20,000 รายครับนะครับประเทศไทยเรานะครับพ้น10อันดับแรกของโลกมาแล้วมาอยู่อันดับที่11ครับนะครับแล้วก็เรามีผู้ติดเชื้อใหม่ประมาณ 9,000 รายต่อวันนะครับการเสียชีวิต ทั้งโลกขณะนี้มีไม่มากครับดูอย่างไต้หวันครับมีผู้ติดเชื้อ 20,000 รายมีผู้เสียชีวิตเพียง5รายเท่านั้นนะครับ การระบาดของประเทศไทยครับ โดยพิจารณาจากการตรวจเชื้อยืนยัน RT-PCR นะครับขณะนี้ได้เห็นภาพชัดเจนว่าเราอยู่ในช่วงขาลงตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนเป็นต้นมานะครับแล้วก็ตามที่คาดการว่าจะมีการระบาดมากในช่วงสงกรานต์นะครับ แต่ก็เหนือความคาดหมายครับพี่น้องได้ช่วยกันเป็นอย่างดีนะครับทำให้มีผู้ติดเชื้อในช่วงสงกรานต์น้อยมากครับนะครับ ผู้ติดเชื้อ จึงลดลงอย่างต่อเนื่องจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วในวันนี้ครับวันนี้เองนะครับมีผู้ติดเชื้อยืนยันลดลงจากวันก่อนเล็กน้อยครับจาก 9,700 กว่ารายลงมาเป็น 9,200 กว่ารายนะครับแต่มีผู้ติดเชื้อเข้าข่าย ก็คือตรวจ RT-PCR นะครับเพิ่ม จาก 5,000 กว่ารายเป็น 10,000 กว่ารายครับนะครับทำให้ภาพรวมของการระบาดในประเทศที่คิดจากผลรวมของทั้ง2ตัวเลขด้วยกันนะครับก็ได้เพิ่มขึ้นนะครับจากเมื่อวานนี้ 14,000 คนเป็น 19,000 คนในวันนี้ครับเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องติดตามกันต่อไปนะครับแต่ว่าแนวโน้มทั้งหมดนี้ก็จะดีขึ้นครับแต่ขอให้พี่น้องฉีดวัคซีนกันให้มากขึ้นด้วยนะครับ การระบาดในระดับจังหวัดของประเทศนะครับมีลักษณะเหมือนเดิมครับคือกทมเป็นจังหวัดเดียวที่มีผู้ติดเชื้อใหม่เกิน 1,000 คนนะครับวันนี้ผู้ติดเชื้อใหม่ยืนยันของกทมก็ได้ลดลงจาก 3,649 รายลงมาเป็น 3,061 รายครับแล้วก็ผู้ที่ติดเชื้อ ATK นะครับที่เป็นผลบวกแล้วก็เข้าสู่ Home Isolation ก็ได้เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับใกล้เคียงกับระดับเดิมนะครับคือเมื่อวานนี้จาก 1,565 รายเพิ่มขึ้นเป็น 1,573 รายเพิ่มขึ้นถึง 8 รายเท่านั้นนะครับ โดยภาพรวมการระบาดของกทมก็ได้ลดลงในวันนี้ครับนะครับ ในจังหวัดอื่นๆการระบาดได้ลดลงเป็นอย่างมากเห็นภาพชัดเจนครับผู้ที่ติดเชื้อระดับ 400 ถึง 2,000 รายไม่ปรากฏให้เห็นแล้วนะครับมีระดับที่มากที่สุดก็อยู่ที่ระดับหลักสิบนะครับซึ่งมีมากถึง 49 จังหวัดทั่วประเทศนะครับและหลักร้อยขึ้นไปลดลงเหลือเพียง 23 จังหวัดนะครับแล้วก็ตัวเลขมีหลักเดียวถึง 4 จังหวัดแล้วตัวเลขที่ไม่มีผู้ติดเชื้อใหม่เลยมี 1 จังหวัดครับนราธิวาสนะครับการระบาดก็ได้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องครับและเรากำลังจะเปลี่ยนผ่านเข้าสู่การเป็นโรคประจำถิ่นนะครับซึ่งพี่น้องทุกคนครับต้องเตรียมตัวพร้อมรับมือการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับแล้วก็อาจจำเป็นต้องฉีดวัคซีนไม่ใช่อาจจำเป็นครับจำเป็นต้องฉีดวัคซีนให้ครบและอาจจะมีการฉีดวัคซีนเสริมเป็นระยะระยะครับนะครับ การฉีดวัคซีนจะเป็นหนทางสำคัญครับที่สุดเลยนะครับเพราะยังไม่มียาที่มีประสิทธิภาพเต็มที่เหมือนโรคอื่นๆนะครับแล้วก็พี่น้องจะต้องมีชีวิตที่ไม่ประมาทแบบ New Normal ต่อไปนะครับซึ่งในเดือนพฤษภาคมนี้ครับก็จะมีการเปิดเรียนในชั้นเรียนของเด็กนะครับได้มีการเตรียมเด็กให้ฉีดวัคซีนให้พร้อมนะครับและมีสถานศึกษามีมาตรการพร้อมที่รับมือนะครับรวมทั้งเรามีการเลือกตั้งในกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งจะมีคูหาให้ผู้ติดเชื้อสามารถไปใช้สิทธิ์ได้นะครับเพราะฉะนั้น ขณะนี้นะครับพี่น้องครับพี่น้องจำเป็นต้องฉีดวัคซีนนะครับท่านสามารถเดินเข้าไปฉีดวัคซีนทุกเข็มได้นะครับโดยไม่ต้องนัดที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อและที่โรงพยาบาลของกรุงเทพมหานครทั้ง 11 แห่งนะครับแล้วก็จะมีประกาศของโรงพยาบาลต่างๆหรือศูนย์ฉีดวัคซีนต่างๆเป็นระยะระยะต่อไปครับขอให้พี่น้องติดตามนะครับช่วยกันครับช่วยกันฉีดวัคซีนให้ครบครับเราจะได้เปลี่ยนผ่านไปสู่การเป็นโรคประจำถิ่นได้อย่างดีนะครับติดตามกันต่อไปนะครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ